อีกด้านหนึ่งสหรัฐสหภาพยุโรปและอังกฤษก็ใช้มาตรการคว่ำบาตรที่เข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะคะและใช้มาตรการลงโทษระลอกใหม่ต่อทหารระดับสูงในเมียนมาโดยเฉพาะสหรัฐค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศแอนโทนีบลิงเคนก็ได้ประกาศมาตรการคว่ำบาตรระลอกใหม่
To express the United States' steadfast commitment to allies
ซึ่งเป็นประกาศที่เกี่ยวข้องกับ มาตรการของกระทรวงการคลัง สหรัฐนะคะ
who cornerstone of peace,
ลงโทษเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกองทัพเมียน
prosperity,
มาสองคนก็คือตันเลียงเจ้าหน้าที่ทหารผู้ได้รับแต่งตั้งให้ดูแลกองกำลังตำรวจและพลโทอ่องโซ
stability
ผู้บัญชาการหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่ดูแลการปราบปรามผู้ประท้วงรวมทั้งหน่วยทหารราบอีกสองหน่วยที่เชื่อมโยงกับการใช้กำลังปราบปรามผู้ประท้วงอย่างรุนแรงในย่างกุ้งค่ะ โดยผู้ที่ถูกลงโทษดังกล่าวก็จะถูกอายัดทรัพย์สินและระงับวีซ่า และห้ามชาวอเมริกันทำธุรกรรมกับบุคคล
မှာ ဖြစ်ကြောင်း မဲစာရင်းများ အားဆောင်ရွက် ရာမှာ
และองค์กรเหล่านี้ด้วยนะคะ
လူဦး
ก่อนหน้านี้รัฐบาลสหรัฐประกาศใช้มาตรการลงโทษสมาชิกระดับสูงในกองทัพเมียนมารวมทั้งบริษัทที่มีความเชื่อมโยงสืบเนื่องจากการรัฐประหารและปราบปรามผู้ประท้วงนะคะ อี ยู ก็ใช้มาตรการเพิ่มเติมเช่นเดียวกันค่ะ โดยสหภาพยุโรปประกาศอายัดทรัพย์สินและระงับวีซ่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงในกองทัพเมียนมา สิบเอ็ด คนสืบเนื่องจากการรัฐประหารเมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์และปราบปรามผู้ประท้วง ธุรกิจที่เชื่อมโยงกับกองทัพเมียนมาก็จะถูกคว่ำบาตรเพิ่มเติมในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าด้วยค่ะ
นั่นก็เป็นท่าทีล่าสุดที่แข็งกร้าวจากสหรัฐอเมริกาและก็ อี ยู นะครับซึ่งอาจจะสวนทางกับท่าทีของประเทศที่อยู่รอบข้างเมียนมาซึ่งก็รวมถึงประเทศในกลุ่มอาเซียนด้วยซึ่ง หลายประเทศก็ไม่เห็นด้วยกับวิธีการกดดันหรือการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจนะครับเพราะไม่คิดว่ามันจะช่วยแก้ปัญหาและก็อาจจะมีโอกาสในการผลักดันให้พม่ากลับไปอยู่ในอ้อมกอดของบางประเทศในแถบนี้นะครับซึ่งเชื่อกันว่ายังมีอิทธิพลเหนือเมียนมาอยู่
ค่ะ